สวัสดีครับ วันนี้ผม แอดมินช็อปนะครับ อยู่กับ เมาส์ gaming ตัวเปิดตัวมานานแล้วนะครับ แต่ เพิ่งได้จัดมารีวิว เป็นเมาส์ gaming ของแบรนด์ Logitech นะครับ รุ่น G102 Prodigy Gaming นะครับ เพิ่งจัดมาสดๆร้อนๆ นี่รูปแบบ กล่องมันเนาะ เพิ่งจัดมาใหม่ด้วย วันนี้ผมจะมารีวิวเบื้องต้นเฉยๆนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้ ว่า ออกแนวไหนใช้โอเคไหม แต่จริงแบรนด์นี้ก็ ถือว่ามีมาตรฐานของมันดีอยู่แล้วนะครับ มีชื่อเสียงแล้วก็ความทนทานของมันอยู่ และประกันก็ค่อนข้างจะนานกว่าแบรนด์อื่นด้วยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัว รายละเอียดข้างกล่องกันเนาะ รับประกันโดย Synnex นะครับ หรือประกันที่ร้านค้าที่เราซื้อมาด้วย ซึ่งเราสามารถส่งผ่านร้านที่เราซื้อมาได้นะครับ นี่หน้าตัวกล่องก็จะเป็นรูปเมาส์ เขียนชื่อรุ่น แล้วก็ ปรับความเร็ว DPI ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ นี่ชื่อรุ่นเต็มตาครับ สีเอกลักษณ์เขาจะเป็นสีน้ำเงินดำฟ้าดำอะไรพวกนี้นะ นี่ สามารถปรับได้ 16.8 ล้านสีเลยนะครับ เมาส์ราคานี้ปรับได้ขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดมาก กับ DPI ขนาดนี้ด้วย ก็มีรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เซียนอะไรมาก แล้วก็ สเปคมันนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาแกะกล่องดูตัวเมาส์กันเนาะ ว่ามัน ตัวจริงมันจะสวยสักเท่าไหร่กัน เมาส์ตัวเก่าเน่าครับ กำลังจะเน่าเลย จัดมาใหม่รวด รีวิวเล็กๆเลย แกะยังไงนี่ ก็ตัวกล่องมันจะ มีพลาสติกนะครับ เทปกาวแปะปิดอยู่2จุดนะครับ ทางที่ดีก็ใช้คัตเตอร์เอาหรือมีดคมๆนะครับ มีดผมก็ไม่ค่อยจะคมเลย โอเค ครับก็นี้เรามาแกะกล่องกันก่อนไม่ติดขัดกันเลย บรรจุภัณฑ์ของเขาก็ตามราคาเนาะไม่ได้เรียบหรูอะไรมากมาย รุ่นท็อปๆก็อาจจะมี กล่องที่ ซับกระแทกหรือบรรจุที่ดีกว่านี้นะครับ เมาส์ตัวนี้หาซื้อได้ตามเว็บไซต์หรือว่าร้านค้าไอทีทั่วไปนะครับ แต่ร้านค้าในที่นี้ที่ผมซื้อมา จากร้าน CDR High End ที่เชียงใหม่นะครับ ร้านนี้ค่อนข้างจะขายของ gaming ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาก็ โอเคอยู่ครับ ถูกดีเป็นมาตรฐานดีครับ มีเป็นสมาชิกอะไรด้วยนะครับ มีสายชาร์จไม่สายเสียบ ก่อนซื้อมาผมก็ได้ลองจับ ตัวทดลองของเขามาก็ถือว่าโอเค คนขายเขาแนะนำมาก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เป็นเมาส์ gaming ที่ราคาประหยัดเหมือนกันนะฮะ นี่ดูเมาส์จริงๆ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ เมาส์กับคอมดูนะครับว่าแสงสีจะเป็นยังไง นี่ แสงสีเปลี่ยนตลอดนะครับ เป็นสี RGB ให้ความหรูหรา แล้วก็เป็นเมาส์ gaming สามารถตั้งค่าได้ในคอมนะครับ มีโปรแกรมซอฟต์แวร์ให้โหลดในเว็บของ Logitech นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันแสงมันจะดับนะครับเนี่ย ปุ่มนี้ปุ่ม DPI ไม่มีแสงนะครับ ปรับได้ตั้งแต่ ปรับได้4ระดับ ปรับตั้งแต่ 200 ขั้นต่ำไปจนถึง 6,000 นะครับ จุดเด่นของเมาส์นี่ก็มีความทนทานความสวยงาม ราคาที่คุ้มค่า มี DPI แล้วมีปุ่ม Back กับ For นะครับ เมาส์ราคานี้มีปุ่มนี้ด้วย จุดเด่นของมันก็ประมาณนี้ครับ ดีไซน์คลาสสิกดีเนาะ ก็สวยดี แต่ยังไม่ได้ลองใช้เนาะเพิ่งแกะมา สามารถไปตั้งค่าได้ลึกๆขั้นสูงได้ในโปรแกรมนะครับ แล้วแต่เกมด้วย ว่าจะตั้งค่าเกมนั้นยังไง ปุ่มไหน ก็ ประมาณนี้นะครับ เมาส์ตัวนี้ รับประกัน 3 ปีครับ ยังไม่ลองใช้อะไรมาก เลเซอร์ก็ค่อนข้างไวนะครับ มาลองดู ความไวของเมาส์ในหน้าจอคอมกันนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นความไวต่ำสุดเลยนะครับ โอ้นี่ต่ำสุดจริงฮะ เริ่มขึ้นมาไว มันมี 4 สเต็ปนะครับ ปุ่ม DPI แบบเร่งด่วน แต่ดูในคอมเหมือนจะไม่ไวนะครับ แต่สัมผัสจริงๆถือว่าไวมาก แต่ถ้าให้เทียบกับตัว Corsair ตัวที่ถูกที่สุดของ Corsair ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ หมายถึงตัวนี้สู้ของ Corsair ตัวที่สูงสุดไม่ได้นะครับสำหรับผม Corsair ตัวถูกสุดนี่เหมือนจะเซ็นเซอร์ดีกว่านะฮะ แต่ออปชันน้อยกว่า แต่ราคาก็ห่างกันอยู่ประมาณ 500-600 ได้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคมันก็ เดี๋ยวผมจะแปะ ไว้นะครับ ซึ่งก็สามารถไปดู ในเว็บของตัวเมาส์ Logitech ได้นะครับ เป็นตัวที่ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับ เกมเมอร์ ที่ save เงินหน่อย นี่ราคาในเว็บจะอย่างนี้นะฮะแต่ซื้อตามร้านจริงๆก็ประมาณ 690 บาทครับ สำหรับเมาส์ตัวนี้ปุ่มกดมันจะเสียงดังๆหน่อยเนาะ แล้วก็ scroll เมาส์มันไม่มีแสงนะครับข้อเสียมัน คือบางคนอาจจะสายตาไม่ดีมองไม่ค่อยเห็นเว้ยกูจะโดนอะไรเงี้ย ส่วนปุ่ม DPI ก็เหมือนกันครับไม่มีแสงครับดำๆเนียนๆไปเลย บางทีช่วงเร่งรีบ ช่วงที่แบบ กำลังจะได้คิวได้อะไรแม่งกดไม่ทันเพราะมองไม่เห็นปุ่มนะครับข้อเสียมัน ข้อเสียมันก็มีอยู่ 2-3 อย่างเนาะ คือไม่มีแสงที่ปุ่มแต่มีแสงที่รอบตัวเมาส์เพื่อความสวยงามเฉยๆเลย เพื่อให้มองเห็นเมาส์ตอนคืนเปล่าผมไม่แน่ใจ น่าเสียบไว้เล่นตั้งโชว์จริงๆเนาะ เสีย2อย่างจริงครับเมาส์หรือเป็นเมาส์ใหม่ไม่รู้นั่นเลยเสียงดัง กดเล่นตอนคืนนี่ แทบจะโดนคนรอบข้างด่าแน่ๆ เสียงมันคล้ายๆพวกคีย์บอร์ด blue switch แล้วนะกดเสียงดังๆนะครับ แต่นี่เป็นเวอร์ชันเมาส์เสียงดัง ถ้าเทียบกับเมาส์เก่าผม Scorpion นะ เสียงก็พอๆกันนะแต่ Scorpion จะถูกกว่านะครับ <laughs> Scorpion รุ่น Scorpion ยี่ห้อมาโวนะครับ แต่ก็นะครับ ก็ถือว่า ราคานี้ก็โอเคครับคุ้มค่าเลย ไม่มีแสงข้างล่างด้วยนะ หรือเปล่า ไม่มีนะครับ สอนในคอมเลื่อนนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเมาส์ผมดีหรือเปล่าหรือมีปัญหาหรือเปล่า แต่น่าจะดีนะกดตั้งค่าระดับอะไรได้อยู่เดี๋ยวผมลอง ว่างๆจะลองไปโหลด ซอฟต์แวร์มันมาปรับแต่งเล่นดูอีกทีหนึ่ง สำหรับใครที่สนใจก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปครับ ก็รีวิวสั้นๆเล็กๆน้อยๆเมาส์ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จัดตัวนี้มาใหม่เพราะเมาส์ตัวเก่ามัน ดูสภาพ ประมาณนี้ครับรายละเอียดก็สามารถ ค้นหาได้ใน Google ทั่วไปแล้วก็ หน้าเว็บ Logitech เองนะครับ ส่วนข้อมูลทางเทคนิคเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้วยด้านล่างคลิปนะครับ ก็วันนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ รีวิวเมาส์ ตัว G102 นะครับ